สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาทำบุญทำบุญบ้านเจ๊ใหญ่
เออรถติดนะ
อันนี้คือเป็นอะไรนะ อาหาร เลี้ยงพระเป็นกุ้งแช่น้ำปลา นี่คืออุปกรณ์ อุปกรณ์ ทำไมต้องพันหางอะ
ฮะ
ทำไมต้องพันหาง
ขดไม่สวยนะขดไม่ขึ้น
จริงๆมันพันไม่ขึ้นวันนะ
เออ
เขาต้องพันอย่างนี้เหรอ
เราต้องงับขึ้นไปอย่างเงี้ย
ใช่มันต้อง ดัด
ตอนนี้มันงับไม่ขึ้น
วางหางเลย วางแผลๆนั่นเลย วางแผลสวยกว่าไหม นี่ค่ะเขาต้องพันหางเอาหางขึ้นมา
จริงๆมันต้องวางแผนแล้วก็อาหางขึ้นโดดๆ
เรียงยาวๆ
ใช่พอดีแผลแผลแผล
มันไม่จะมันไม่สวยให้วะ
กุ้งแช่บ๊วยกุ้งทะเล ทุกคนทุกคนนี่ค่ะ อันนี้คือกุ้งแช่น้ำปลา
มันทำมันไม่มันเละ
น้ำปลา ทำบุญทำบุญ ครบรอบสองปีของคุณยาย
พี่พันมันดังนี้เลยนะ นี่ดังนี้เลยนะ นี่ดังนี้เลยนะเออ
ของหวานเป็นสลิม รสช่อง นี่ค่ะ รสช่อง เผือกข้าวเหนียวดำ
เนี่ยพี่พันธุ์ที่ผมโดนตัวขนาดนี้เนี่ย
น้ำกะทิ มีที่ปั่นด้วยนะเขาเรียกอะไรน้ำแดง
ยาวมาสี่เมตรได้อ่ะ
อันนี้เป็นหมูกรอบซีฟู้ด มีหมูกรอบ กินเลย
แล้วพองูไปแล้วรู้ไปทำอะไร
อันนี้เขาจะลาบเป็ด
นั่งร้องไห้กูไม่ตายแล้วกูไม่ตายแล้วเออ
ลาบเป็ดค่ะทุกคน
ใช่ คุณพี่พันธุ์หัวมันยังกับลูกมะกรูด น่ากลัวมาก ใหญ่
น้ำจิ้ม อะไรนะกุ้งแช่น้ำปลา ทอดมัน แกงส้มผักบุ้งแกงส้มผักบุ้งนะคะ
มีกับข้าวยายยังไหมอ่ะ
ต้มผักกาด ใส่ ใส่ชุดหมูใส่ชุดหมู ทอดไรน้ำมันดำอ่ะ แกงเขียวหวานค่ะ
ว่าไปต่อได้เลย
เชล
อันไหนใส่เนยบ้างบ่ใส่เนยบ้างแขกเอ้ย อันไหนใส่เนยแล้ว
จะกู้จะกู้เอาแม่งเอ้ย
ทำไมต้องใส่เนยอ่ะ
หอมไงครับ มันจะได้หอม
ต้องให้น้ำแห้งก่อนนะ
เรียกว่าถ้าถ้าได้ใช้นี่ยังไม่ต้อง
เดี๋ยวมันก็แห้งเพราะว่าเปลือกมันร้อนอยู่
ใช่ไหม
เป็นเปลือกต้องหยิบ
หอยเชลล์ย่างเนย
ใช้ยังไงอ่ะ
เชลย่างเลยค่ะนี่วิธีย่าง
ไหลสดไหลสด
ย่าง
ตอนนี้นะครับ
ไม่ไลฟ์สด
ใครจะติดต่อตำรวจไปย่างหอยไปได้นะครับ
ค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาไปโดนเดี๋ยวโดน ยิงส้มรักพ่อเดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่กันอีกอืม พี่จุ๋มเป็นคนพูดนะนะ ไม่ได้ไม่ได้พี่จุ๋ม อย่าเข้ามา ตกปลอยปลอย นี่คือขนมเต่าขนมโบราณค่ะทุกคนขนมโบราณขนมเต่านี่ขนมเต่า อันนี้หม้อแกงใช่ป่ะเจ๊
อ่า
หม้อแกงไหม
ตั้งกระยา
สังขยา อันนี้หม้อแกงเหรอ ลืมแล้วลืม
ใช่ เนี่ย
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะอยากก็ตามมาค่ะ ตามไปที่ร้านอาหารบางแสนเยอะนะคะทุกคนสั่งได้เลยค่ะ <laughs> เจ๊ แต่นี้ทำบุญค่ะ ที่ทำบุญเลี้ยงพระค่ะ
มัน ไม่เสียบแล้วไม่เสียบแล้วหางเหิงมันเละหมด
โอเคใช่บอกไม่ต้องเสียบอ่ะเจ๊
มันกุ้งมัน